บางคนเขาไลฟ์เขาปักกล้องเลยนะ เอากล้องวางแล้วก็เอาขนมวางจานนึงแล้วไลฟ์ อันนี้ ทานอะไรสักหน่อยดีกว่า ทานนี่แล้วนึกถึงตอนเด็กๆนะคะ ตอนนั้นอยู่ป.5 โตแล้วนะไม่ใช่เด็กนะป.5 ลูกทำอะไรคะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่ทำแบบนั้นนะ ไม่เอา ขมกระเทียมอะค่ะ เพราะอะไรถึงขมรู้ไหมคะ เอาน้ำมันใส่แล้วเอากระเทียมใส่แล้วก็เดินไปหา เดินมาหยิบ ถั่วงอกอุปกรณ์อะ ไม่อะ <chuckles> ขมเลยค่ะ <chuckles> บัดนี้ก็ เต็ม <chuckles> จะบอกว่าเต็มคราบก็น่าเกลียดนะ อิ่มแล้วค่ะ หลอดคู่ <chuckles> หลอดคู่ <chuckles> เมื่อก่อนนึกในใจเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ซื้อหลอดมาเผอิญมันเล็กอะ ซื้อหลอดซื้อมาเป็นแพ็คๆอะ แล้วก็มาใส่กล่องมาเล็กๆ ได้อันหนึ่งก็ดู ทำไมมันน้อยจังนะ เพราะหลอดมันเล็กมาก นึกในใจ เราจะต้องทิ้งแล้วเราซื้อใหม่ วันหนึ่งอะ เอาหลอดมันอยู่ลงไปอยู่ข้างในกระติกอะ แล้วมันหายไปอะ ก็หยิบอีกอันหนึ่งอะ มาอันใหม่มาใส่ ก็จะดูด อ้าว อ่ะ อีกอันเก่ามันยังอยู่ ก็ดูด2หลอด ฮะ มันได้ผลเนาะ 2หลอดนี่มันถูกเด็ก แทนที่จะซื้อใหม่แล้วทิ้งไป เพื่อได้หลอดที่แบบ ใหญ่ๆอะไร ก็ใช้2หลอดนี่แหละ ถ้าใครมีอย่างนี้นะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้2หลอดเลย ถูกใจมาก สะใจ เล่าให้ฟังนะคะ ใช้2หลอด ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้ง ถึงหลอดมันจะเล็ก เราใช้2อันเลย ควบ ลูกขา ลูกเคยกินขี้เนี่ย วันนี้ลูกกินเหลือน่ะ แม่ก็ต้องมาเก็บทิ้งนะคะ แม่ต้องมาเก็บทิ้ง คุณแม่น่ะคลีนกว่าลูกอีกนะ คุณแม่คลีนเลย คลีนเลย คุณแม่ตัวคลีนเลย คุณแม่ไดโวหรือไดแหวกก็ไม่รู้ ลูกบอกคุณแม่ไดแหวก <laughs> ในเหมือนกับมนิดหนุ่มมาภายในไม่กี่นาที คุณแม่ไดแหวกเกลี้ยงเลย <laughs> ไดโวยังสู้ไดแหวกไม่ได้ <laughs> บัดนี้ก็ กาลเวลา กาลเวลารัก <laughs> หรือว่ารักของเราถึงกาลเวลา <laughs> ขอบคุณนะคะคุณหนึ่งหรือคุณสอง วันนี้จะมากันกี่คนเนี่ย จริงๆสกอร์เนี่ยมองไม่รู้นะ มองเห็นคนเดียว <coughs> มุมกล้องดีไหมเนี่ย มันใกล้ไปไหมคะ ถ้ามันห่างกว่านี้มันเมื่อวานนี้ไม่ห่าง ไม่ไปซีเรียสเลยเนาะ เราก็คุยกันเนาะ แล้วก็ตัวตนของเรา